อ่ะ กินให้อิ่มนะ กินอิ่มแล้วไปนอนกับไอ้ชามันนะ เด้อ เข้าใจไหมลูก ฮะ กินอิ่มแล้วไปนอนกับไอ้ชานะ เด้อ นอนเป็นคู่มัน สมัยมันเป็นผู้เป็นคนมันก็ได้มึงอะเป็นเพื่อนหัว ฮะ น่ะ เห็นไหม ไฟพลังงานแสงอาทิตย์สว่างเลย เห็นไหม ปกติไม่ใช่สว่างนะ ถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระ แล้วตะวันยังมีแสงอยู่ นี่มันสว่างข้ามมามันรู้เลยอะ เหมือนรับรู้เลยไหม วัดอยู่ใกล้ๆ โอ้ แสดงว่าเปิ้นไปวัดไปวา ปิ๊กมาเลยมาเปิดไฟเห็นไหม มีนัยยะนะ ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ เนี่ย ถวายทานไว้ให้ละ คุณลุงคุณป้าเจ้าชาเอ้ย อนุโมทนาทานไว้ละ ไปรับเอา ลูกหลานทำให้ละ ที่เอ่ยไว้ วาจาไว้ก็ทำตามที่อู้ที่วาจา ไม่บิดพลิ้ว ทำตามคำพูด พูดไหนมีนั่นน่ะ ประมาณนั้น โอ้ย น้อย อู้ไหนมีนั่นนะ มีสัจจะอยู่นะ มีศีลมีธรรมอยู่นะ ใช่อู้ลมๆ พ่นลมผ่านปากไปได้ ไม่ใช่นะ เห็นไหม ออกเลยอะ ยังไม่มืดค่ำเลย ปกติ มืดก็ไม่ออกนะ ถ้าเพิ่นไม่ออก นี่ยังไม่มืดเพิ่นออกเลยอะ รู้เลย โอ้ ไปละ กลับละ กลับบ้านละ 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 โอเค กลับบ้านแล้ว เฒ่าๆ กลับบ้านเราลูกเอ้ย กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา เสียงนกโกกีลาร้อง วิแวว วิแวว เสียงโกกีลาร้อง โอ้ เป้เปิดรถอาซาเลย เปิดรถอาซาไว้ไงของมัน งูเงี้ยวเกี้ยวขอก็เลื้อยเข้านั่น ระวังนะ แถวนี้มีงูเยอะนะ งูเหลือม งูหลาม มีมดนะ สารพัดงูนะบอกให้ บางครั้งข้ายังเห็นมันเลื้อยตามลำน้ำปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มเลยนี่ มันจะมาตามลำน้ำนี่ วันนี้เคยเห็นมันกัดกินกบเลยนะ ไปลื่นมันนะ เส้นทางของงูของเงี้ยวเลยนะนี่ ดีที่เผ้วปัดไว้เรียบร้อยนี่ ได้เปล่งได้ใสในระดับหนึ่ง มันก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่